สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้ครูแนนทำรายการช่วงใหม่ให้กับทุกคนนะคะเป็นรายการ Happy Morning <laughs> ให้ทุกคนได้ตื่นมานะแล้วก็รู้สึกว่ามียาพลังบวกนะมียากระตุ้นนิดนึงให้เรารู้สึกว่าเรามี skill เรามีทักษะเพื่อที่จะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้นะเพราะว่าเราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยบางทีเราหงุดหงิดบางทีเราต้องไปเจอเพื่อนร่วมงานต้องไปทำงานที่มันมีความเครียดสูง Happy Morning วันนี้คุณแนนเลยจัดทำคลิปพิเศษมาให้ในชื่อตอนว่าเพราะพลังบวกคือโรคติดต่อฟังดูคำว่าโรคติดต่อเนี่ยมันดูรุนแรงเนาะแต่จริงๆแล้วโรคติดต่อเนี่ยมันเป็นการติดต่อกันได้จริงๆหลายๆครั้งที่นักเรียนคุณแนนถามมาว่าคุณแนนบางทีเราฝึกพลังบวกแล้วเนี่ยแล้วพอเราออกไปเจอโลกข้างนอกอ่ะเขาไม่บวกกับเรานี่สิเราจะทำยังไงดีคุณแนนก็เลยบอกไปว่าจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันใช้เวลานะคนบางคนเนี่ยเขาเติบโตขึ้นมาเขาไม่เคยรับรู้ถึงความรักที่แท้จริงความจริงใจที่แท้จริงมนุษย์เราเนี่ยเกิดการสร้างกรอบอะไรบางอย่างเพื่อที่จะปกป้องตัวเองต้องกลายเป็น monster ต้องกลายเป็นสัตว์ประหลาดอะไรบางอย่างเพื่อที่เขาจะได้ไม่เจ็บปวดจากประสบการณ์ต่างๆหรือเขาอาจจะไม่มีตัวอย่างที่ดีแต่คุณนันเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะเอาจริงๆมนุษย์ทุกคนอ่ะยังต้องการเห็นความจริงใจมนุษย์ทุกคนต้องการความซื่อสัตย์แต่มันอยู่ที่ระดับเลเวลที่ว่าเขาจะค่อยๆเปิดรับความจริงใจความซื่อสัตย์คุณงามความดีเนี่ยได้ได้ระดับไหนค่อยๆให้เวลาเขาเพราะฉะนั้นหลายๆคนถามมาว่าทำยังไงดีล่ะที่เราจะเริ่มสร้างพลังบวกให้มันเป็นโรคติดต่อใช่ไหมอย่างแรกเลยคุณนั้นต้องบอกเลยนะว่าพลังบวกเนี่ยมันเป็นพลังที่ใสสะอาดจริงๆแต่บางทีเราออกไปเจอข้างนอกเนี่ยนะมันก็มีมลภาวะต่างๆความ toxic ต่างๆเพราะฉะนั้นข้อแรกการที่เราจะทำให้พลังบวกมันค่อยๆขยายไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องกลับมา self-care ตัวเองบ่อยๆกลับมาดูแลความคิดของเราให้สะอาดบ่อยๆบางทีเราไปเจอแรงปะทะข้างนอกผู้คนต่างๆที่เขาสะสมประสบการณ์ต่างๆมาเนี่ยเขาก็จะพ่นใส่เราบ้างโดยที่รู้ตัวดีไม่รู้ตัวก็ดีหน้าที่เราเนี่ยเราคือเห็นเห็นปุ๊บแล้วเราก็กลับมาโอเคสิ่งนี้มีประโยชน์กับความคิดเราไหมมันทำให้ความคิดเราสกปรกไหมอย่างเช่นเรารู้สึกไม่ชอบเขาเรารู้สึกเกลียดเขาเนี่ยเราลองค่อยๆชะล้างการ self-care ความคิดออกนะเพราะว่าร่างกายร่างกายนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถมีออร่ามีพลังบวกได้เลยถ้าเราเก็บความที่เราตัดสินเขาหรือว่าเรายังไม่เข้าใจเขาอะเพราะทุกคนก็คือมนุษย์เนาะเราต้องเข้าใจ background ทุกคนก่อนเพราะว่าวันนี้เราอยากเป็นพลังบวกให้กับหลายๆคนเป็นตัวอย่างให้กับหลายๆคนใช่ไหมมันต้องเริ่มที่ตัวเราหากเขายังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยแน่นอนตัวเราเองต้องเป็นตัวอย่างให้สม่ำเสมออันนี้คุณแนนจะบอกตลอดเวลาเลยให้สม่ำเสมอเป็นแล้วแต่ยังไม่ได้ผลลัพธ์แล้วเราเร่งที่แบบทำไมเขาถึงไม่คิดบวกสักทีทำไมเขาถึงไม่หายจากความทุกข์สักทีแสดงว่าเรากำลังเร่งมนุษย์แต่ละคนอยู่ข้อหนึ่งทำตัวเองให้สม่ำเสมอถ้ามันเหนื่อยมากกลับมาบ้านให้เรา อาบน้ำอุ่นๆให้เรานั่งสมาธิให้เรา เห็นไหมการใช้ลมหายใจชะล้างความคิดต่างๆหายใจให้เต็มปอดอีกรอบหนึ่งพรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่กลับมาโฟกัสที่ตัวเองข้อสองทำยังไงดีให้มันได้ผลอีกคะคุณแนนเราก็ต้องส่งต่อความหวังดีนะความบวกของเราความจริงใจของเราความซื่อสัตย์ของเราด้วยการไม่คาดหวังเวลาที่เราคาดหวังจากมนุษย์ทั้งปวงเนี่ยคนที่ผิดหวังที่สุดคือตัวเราเองเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราเดินออกไปข้างนอกสวัสดีค่ะพี่ขายของดีไหมคะถ้าเขาแบบหันมาหาเราขายดีแล้วเรารู้สึกแบบหน้าชาทำไมเขาถึงตอบเรามาแบบไม่มีเยื่อใยแบบนี้ ก็ให้เรากลับมาดูที่ข้อสองถ้าเราบายบายไปแล้วถ้าเราส่งความหวังดีอย่างจริงใจด้วยนะอันนี้คุณนันบอกเลยการที่เราจะส่งพลังบวกเนี่ยเราต้องจริงใจจริงใจคือทำแล้วทำให้ไม่ต้องคาดหวังอะไรการคาดหวังของเราเองเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเองบาดเจ็บที่สุดทำแล้วดีโล่งไปที่ข้อสามวันนี้ให้เราเนี่ยเริ่มละมุนละม่อมในการเปลี่ยนแปลงในการเดินทางของแต่ละคนเราลองปรับโทนเสียงในการใช้กับผู้คนบางทีเราแบบสวัสดีมันไม่สวัสดีไง เสียงเราไม่ค่อยละมุนละม่อม หลายๆครั้งคุณแนนอยากให้ทุกคนเนี่ยฝึกอย่างเช่น working woman ต่างๆนะเมื่อก่อนคุณแนนก็เป็นจะเป็นคนเสียงแข็งเวลาคุยกับ partner เวลาคุยกับผู้คนต่างๆจะเสียงแข็งแล้วก็เขาแปลงความหมายที่เราคิดออกไปเนี่ยผิดคิดว่าเราไปสั่งเขาคิดว่าเราพยายาม dominant ทั้งๆที่มันเป็นความหวังดีของเราให้เราละมุนละม่อมลองปรับโทนเสียงขอสั่งกาแฟหน่อยค่ะค่ะสิ่งนี้ฝึกได้นะถามว่าคุณแนนฝึกตลอดไหมก็ค่อนข้างจะต้องรู้ตัวเองตลอดเพราะบางทีเวลาเราอยู่ในโหมด working เราอยู่ในโหมดแบบมันต้องได้แล้วเราจะลืมความละมุนละม่อมเรามีพลังงานมุ่งมั่นลงมือทำพลังงานแข็งแรงเราก็ต้องผสมพลังงานน้ำเข้าไปด้วยในการเจรจาในการพูดกับผู้คนถ้าเขายังไม่เปลี่ยนแปลงเราก็กลับมาที่ข้อหนึ่งเพิ่มพลังตัวเราเองก่อนนะอย่าหลุดนะอย่านอยถ้าเขายังไม่เปลี่ยนอย่านอย self-care ตัวเองกลับมาดูแลพลังงานตัวเองให้ดีกลับมาดูแลออร่ากลับมาดูแลความสุขของเราให้ดีคุณแอนมีเรื่องเล่านะเล็กๆฝากไว้ช่วงท้ายๆของรายการเรา เมื่อวานคุณแอนเนี่ยนะได้ให้ partner เนี่ยใส่ปลอกหมอนนะคะแล้วตัวคุณแอนเองเป็นคนที่ถ้าพับผ้าห่มพับผ้าเนี่ยมันจะมีความละเอียดละเมียดละไมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเรามันเป็นของมีค่าคุณแอนก็กลับเข้ามาในห้องเฮ้ยทำไมหมอนมันบูดมันเบี้ยวมันดูเป็นไม่ใช่หมอนมันดูเป็นก้อนๆอะไรบางอย่างมาละเริ่มแบบเริ่มจะไป demand เขาละเริ่มจะไปสั่งเขาละ ทีนี้คุณแอนก็กลับมาที่คำว่าพลังบวกคือโรคติดต่อโอเคเราต้อง calm down ก่อนนะแล้วก็คุณแอนก็ค่อยๆใช้เสียงละมุนละม่อมถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงแบบทำอย่างนี้ไม่ได้เรื่องเลยเธอนี่ไม่มีระเบียบวินัยถ้าจะไปทำงานทำการใดๆเนี่ยมันก็จะไม่มีระเบียบมันก็จะไม่ละเอียดเธอก็จะไม่ได้รับโปรโมชั่นในการทำงานไปนู่นเลยจ้า นะกลายเป็นว่าเขาอยากจะทำดีๆเนี่ยเขาก็ไม่อยากทำ นะคุณแนนก็เลยปรับวิธีการคือที่รักที่รักมาดูนี่นะเนี่ยหมอนเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะยูจะได้นอนดีๆเห็นไหมถ้ายูเอาใส่ดีๆเห็นไหมเดี๋ยวฉันทำให้ดูเนี่ยทำอย่างนี้ให้มุมมันตรงกันไหมหมอนยูก็จะดูสวยแล้วยูก็จะนอนหลับฝันดีอ่าโอเคไหมคะที่รักแล้วก็ปรับแปะแปะหน้านิดนึงเขาก็แบบโอเคครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะทำให้ดีๆขึ้นครับเห็นไหมกลายเป็นว่ากรณีที่หนึ่งเราจะสั่งเขาเลยกรณีที่สองเราเป็นพลังบวกส่งต่อแบบละมุนละม่อมเราก็อดทนนิดนึงในช่วงเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนเพราะว่าเราเร่งเขามากเกินไปเขาจะไม่ทำเห็นภาพไหมคะนี่คือ episode หนึ่งแล้วนะใครที่ชอบ Happy Morning แบบนี้มีความรู้ดีๆสาระดีๆนะคะคุณแนนก็ฝากแชร์ไปให้กับเพื่อนๆ Subscribe ติดตามคอนเทนต์ดีๆที่คุณแนนจะเอามาฝากกันไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือก่อนนอนนะหลายๆคน request มาคุณแนนอยากฟังเสียงคุณแนนตอนก่อนนอนจะได้หลับฝันดีก็อยู่ใน list ที่กำลังทำให้ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะก็พิมพ์ลงมาบอกว่าชอบหรือว่าถ้าใครมีคำถามให้คุณแนนทำคอนเทนต์แบบนี้ให้ช่วงเช้าๆก็ส่งมาได้เลยนะในใต้คอมเมนต์นี้เดี๋ยวคุณแนนจะค่อยๆจัดทำให้ตอบคำถามของแต่ละคนแน่นอนวันนี้ขอให้ทุกคนได้มีช่วงเช้าๆที่มีความสุขนะปรับพลังงานปรับทักษะปรับ skill ความสุขของเราสม่ำเสมอแล้วการใช้ชีวิตการทำงานของเราความสัมพันธ์กับผู้คนมันจะเริ่มละมุนละม่อมขึ้นไปในทางที่ดีแน่นอนวันนี้คุณแนนแล้วก็ห้องเรียนความสุขช่วง Happy Morning ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ